คลิปนี้ลองสร้างหัวตัวเองจากลูกส้มโอกันค่ะคุณผู้ชมวันนี้ได้ลูกส้มโอมานะครับบักเอกมากเลยฉันว่าลูกทรงส้มโอเนี่ยมันมีความคล้ายกับหน้าฉันมากนะคะ คือทรงกลมแล้วก็หน้าหยาบกร้านอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมวันนี้ฉันก็จะลองนะคะ มาแต่งส้มโอดูคุณผู้ชมขั้นตอนแรกนะฮะฉันก็จะลงรองพื้นแบบนี้เลยให้ทั่วนะคะ จากนั้นคุณผู้ชมฉันก็เซ็ตแป้งคือใช้ขั้นตอนหรือว่าใช้ makeup ทุกอย่างเหมือนแต่งหน้าให้ฉันปกติ everyday look เลยนะคะ ลงแป้งเซ็ตไปฮะคุณผู้ชมให้มันเข้าที่นะจากนั้นก็ร่างโครงเงาค่ะ สร้าง shadow ช่างอะไรนะคะ
เป็นช่วงหาธรรมะถามว่าเคยได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้ไม่มีเลยค่ะมีแต่เสีย
นี่คิ้วนะคะใต้ท้องคิ้วก็ขาวแบบที่ฉันทำเลยอ่ะคุณผู้ชมก็เติมเติมแต่ความยากอีกหนึ่งอย่างของคุณผู้ชมของส้มโอนะคือพื้นผิวเขาจะมีความมันเนาะแบบเกลี่ยอะไรแรงๆนิดนึงก็จะมีความแบบสีหลุดนะ ตอนแรกจะเป็นแบบระบายตาสีม่วงก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะเพราะระบายไประบายมาเฮ้ยมันหลุดเห็นเปลือกสีเขียวคุณผู้ชมอ่ะแล้วขั้นตอนอื่นก็ต้องเบามือนะคะ ในการ touch blush on เอยใดนะคะ วาดโครงปากทาสีลิป คือนี่ใช้สีจริงๆที่ฉันใช้นะใช้ขนตาเบอร์จริง ที่ฉันใช้ติดอยู่ทุกวันเนี่ยก็ติดลงไปเลยอย่างนี้นะคะ ให้มันมีความเฮ้ยผู้ชมเห็นไหมมีความละม้ายคล้ายคลึงนะจมูกทรงสามเหลี่ยม signature ของฉันก็มานะคะเช็ดสเปรย์เสร็จแล้วผู้ชมมาลองจะถ่าย finish look การเอามาใส่วิกผู้ชมมีความคลับคลายไหมแต่มันขาดอะไรไปสักอย่างนะ นึกออกไหมนึกออกไหมหนวดค่ะ เพราะฉะนั้นเติมหนวดเพิ่มไปเพิ่มอีกคุณผู้ชมนี่นะฮะเติมอย่างนี้เลยให้กระจะจะนะคะผู้ชมตัดขน <laughs> ตัดผมที่มีเอาไปใส่ด้วยให้มันมีแบบดูมีความมี texture นะคะเสร็จสรรพ finish look ออกมาเฮ้ยมันน่าฉันจริงๆเลยมองผ่านๆแม่ฉันยังตกใจอ่ะ
คุณผู้ชมว่าเหมือนไหมคะให้กี่คะแนนเพียงแค่นี้เราก็มีของไว้ตั้งโชว์หน้าบ้านแล้วค่ะ